เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในห้องเรียนแมวมองนะ ก็จะมาสอนในเรื่องของ Cycle Wave นะครับว่าแต่ละ Circle เนี่ยครับชื่อว่าอะไรและใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะในการเป็น Circle เหล่านั้นนะครับ หลักๆเนี่ยครับ Circle ของ Wave นะจะมีด้วยกันเนี่ยเจ็ด Circle นะครับ ไล่จากใหญ่ลงไปเล็กนะครับ Circle แรกเรียกว่า Super Grand Circle Wave นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลานะจาก ศูนย์ ถึง wave ห้าเนี่ยใช้เวลาหลายร้อยปีเลยนะ wave ต่อมาครับเรียกว่า Grand Circle Wave นะตรงนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาหลายสิบปีนะส่วนใหญ่จะใช้เวลา สี่สิบ ปีขึ้นไปเลยนะครับ เออทีนี้เนี่ยในส่วนของ Major Wave ก็ใช้เวลาหลายปีนะอืมแต่ไม่ถึง สี่สิบ ปีนะ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Wave นะชื่อสั้นดีเนาะ Wave เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาครับหลายไตรมาสนะครับในการทำศูนย์ถึงห้านะ สเกลที่เล็กลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Sub Wave นะไอ้ Sub Wave เนี่ยครับก็จะใช้เวลาหลายเดือนนะในการเป็น Circle นะ ถัดลงมาอีกนะเรียกว่า Minute Wave นะ Minute Wave เนี่ยใช้ระยะเวลาหลายสัปดาห์เลยนะครับ และก็สุดท้ายนะเรียกว่า Sub Minute Wave นะไอตัว Sub Minute Wave นะครับใช้เวลาแค่ ไม่กี่วันเท่านั้นนะเออจะตีว่าหลายวันก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเรารู้จักชื่อและระยะเวลาของ Circle Wave แล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราต้องทำความรู้จักคือสัญลักษณ์ของตัวเลข Wave นะเออ wave พวกนี้ก็จะมี ลักษณะเวลาการใช้งานเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะดูในส่วนของเล็กไปใหญ่เลยนะตัวเล็กสุดเนี่ยจะใช้ ตัวเลขโรมันนะครับแล้วก็จะมีวงเล็บนะเออก็จะเป็น i สอง i สาม i ไอ วี แล้วก็ v ใช่ไหมครับในการเป็น Circle เล็กนะ ถัดขึ้นมาอีกก็จะกลายเป็นตัวเลขอาราบิกแล้วนะแต่ก็ยังมีวงเล็บอยู่นะครับ Circle ที่ใหญ่กว่านี้ขึ้นมาหน่อยนะครับก็เป็นตัวเลขอาราบิกเพียวๆเลยนะไม่มีกรอบไม่มีวงเล็บอะไรเลยนะก็จะเป็นในส่วนของ Sub Wave นะ ถัดขึ้นมาอีกเนี่ยเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะมีกรอบแล้วนะเออมีกรอบสี่เหลี่ยมคุมไว้อยู่นะครับถัดขึ้นมาอีกเนี่ยก็เป็นตัวเลขอาราบิกเหมือนเดิมครับแต่ก็มีกรอบเหมือนเดิมนะสิ่งที่แตกต่างคือขนาดของตัวเลขนะจะใหญ่ขึ้นนะในส่วนของ Major Wave นะครับ ถัดขึ้นมาอีกเนี่ย นอกจากมีตัวเลขอาราบิกแล้วนะมีกรอบแล้วนะมีสีพื้นหลังนะครับสำหรับ Grand Circle Wave นะ และ wave ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ Super Grand Circle เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งตัวเลขอาราบิกนะครับมีวงเล็บนะและก็มีกรอบนะเท่านั้นยังไม่พอนะลงสีพื้นหลังด้วยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น wave ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเออตรงนี้เนี่ยเป็น สัญลักษณ์เบื้องต้นนะครับในการเอาไปใช้งานจริงนะ เออเผื่อว่าใครเอาไปใช้งานหรือดูลุงโฉลกเนี่ย เออลุงโฉลกจะใช้ ตัวเลขแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะพอรู้ได้ว่าลุงแกเนี่ยมอง ว่า wave เหล่านี้เนี่ยเป็น circle ไหนนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายคืออะไร ฝั่งซ้ายเป็นสไตล์ผมนะ ผม adapt ให้ตัวเองใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถนัดนะ ก็จะมีในส่วนของสีชมพูใช่ไหม สีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้ม สีเขียวนะ แต่สอง wave ข้างบนนะที่เป็น Grand กับ Super Grand เนี่ยผมยังใช้เหมือนเดิมนะ ตามต้นฉบับเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของทั้งหมดของ wave นะครับ ถามว่ามี circle ที่เล็กกว่า Sub Minute Wave ไหม มีนะครับ มีอีกสาม Circle ด้วยกันนะ ตรงนั้นเนี่ยมันเล็กมากๆนะ ต้องใช้ Time Frame ระดับชั่วโมง นาที อะไรแบบเนี้ยครับ ในการดูแล้วนะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะไม่พูดถึงเนาะ เพราะสเกลมันเล็กมากๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะ อ่ะ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่ต้องพยายามจำมันนะครับ ทั้งชื่อแล้วก็ระยะเวลาเนาะ ให้รู้ไว้ว่ามีก็พอนะ แล้วเวลาจะใช้งานจริงค่อยกลับมาเปิดดูอีกครั้งก็ได้นะครับ ถือว่าข้อมูลความรู้ชุดนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่เอาไว้เสริมนะครับ อืม ตรงนี้นะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะเอาไปใช้งานจริงนะ กับกราฟเนี่ยในโลกของคริปโต ตรงนี้เนี่ยเริ่มใช้งานยังไงนะ อยากให้โฟกัสตรง Major Wave ไว้ครับ เพราะว่าในส่วนของ Grand Circle แล้วก็ Super Grand Circle เนี่ยมันใช้ระยะเวลานานนะครับ ส่วนใหญ่เหรียญคริปโตเนี่ยยังไปไม่ถึงระดับ สี่สิบ ปีขึ้น ร้อย ปีขึ้นเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็ เอาไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้ก่อนเนาะ เรามาโฟกัสในส่วนของ Major Wave กันก่อนนะ Major Wave เนี่ยใช้ระยะเวลาหลายปีนะ แต่โดยเฉลี่ยที่ผมสังเกตและโฟกัสเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ ปีกว่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยนะ ในการใช้งาน Major Wave นะครับ ผมจะใช้สัญลักษณ์ที่ผมถนัดนะ Major Wave ครับ ลากลงมาเนาะ ยกตัวอย่าง Ethereum นะ เราต้องดูก่อนว่าเริ่มต้นเนี่ยกราฟเนี่ยครับเข้ามาปีไหนนะ อย่าง Ethereum เนี่ยกราฟที่มองได้ไกลสุดใช่ไหม เป็นปี สองพันสิบห้า นะ ถ้าเราเอาตรงนี้เนี่ยมองว่า สิบ ปีขึ้นไปใช่ไหม เราก็บวก สิบ เลยครับ ง่ายๆเนาะ สองพันสิบห้า ก็จะเป็น สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหม อ่า ผมก็ใส่ตรงนี้ไว้แล้วนะ สองพันยี่สิบห้า ก็จะจบ ห้า ของ Major Wave ใช่ไหม ก็จะได้ หนึ่ง ของ Grand Circle ด้วยนะ ช่วงนี้นะ ขึ้นไปเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็เริ่มตี wave ในส่วนของ Major Wave กันนะ อ่ะ ดูด้วยสายตาเราจะเห็นอะไรบ้าง เราเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ใช่ไหม อ่ะ เปลี่ยนสีก่อนนะ อ่านี่เราก็ได้ในส่วนของ Major Wave แบบลวกๆมาแล้วนะ ทีนี้ที่เราต้องทำคือย้าย ห้า ก่อนนะ ห้า ยังไงก็ต้องจบหลังปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปใช่ไหมอ่ะเผื่อไว้ข้างหลังนี้ก็ได้ สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด นะ เผื่อไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ย สี่ เราก็กะประมาณการของ Cycle Wave นะครับ สี่ถึงห้า เนี่ยต้องเป็น wave สีส้มใช่ไหมอ่า wave สีส้มที่เล็กลงมาคืออะไร คือตัว wave นะ ตรงนี้ใช้เวลาหลายไตรมาสใช่ไหม ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ ไอ้คำว่าหลายไตรมาสเนี่ย ก็จะอยู่ที่ปีกว่าๆถึง สอง ปีกว่าๆนะครับ ดังนั้น อ่ะ กะประมาณการถ้า ห้า มันจะไปจบที่ สองพันยี่สิบหก ใช่ไหม สี่ อาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะ ที่ สองพันยี่สิบสี่ นะ อ่ะ ประมาณนี้นะ เออ สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ทีนี้เราก็จะได้ สี่ ห้า แบบลวกๆมาแล้วเนาะ ทีนี้ สาม ล่ะ สาม ควรจะอยู่ตรงไหน ตรงนี้ได้ไหม ไม่รู้นะ แต่รู้แค่ว่าตรงนี้มันโซนแถวนี้มันเป็นหลุมสองใช่ไหมอ่ะ สองอยู่ตรงนี้ อ่ะ ถ้าเราดูด้วยสายตาเนาะ ถ้าเราเป็น wave สีส้มใช่ไหม เราเจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ได้หรือเปล่า เออ นะ ได้ไหม ดูสิ สาม ลง สี่ ไกลไหม ไกลนะ ถ้าได้เรียนรู้ในส่วนของ Elliott wave มาแล้วเนี่ย จะรู้ว่าจริงๆแล้ว สาม ลง สี่ เนี่ย ไม่น่าจะยาวขนาดนี้ใช่ไหม แสดงว่า ห้า สีส้มนี้อาจจะยังไม่จบใช่ไหม ขึ้นมาต่อนี้เนาะ แสดงว่าตรงนี้ลง สี่ ดิ อ่ะ สาม ก็ต้องมาตรงนี้เนาะ อืม ก็กะเอาไว้เนาะ สักปลายปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้เนาะ เออ ดังนั้นอันนี้คือ ห้า แบบนี้นะ เราก็จะได้ในส่วนของ wave มาด้วยเนาะ อ่า wave นี่ก็หลายไตรมาสนะ ถ้าดูอย่างนี้ก็หลายไตรมาสอยู่นะครับ เป็นหลายปีเลยนะ เออ อ่ะ ทีนี้ผมจะสอนย่อยแค่โซนตรงนี้ละกันนะครับ จะได้ประหยัดเวลานะ อืม อ่ะ เอาตรง สองขึ้นสามก็ได้ ปึ๊บ อ่ะ จัดให้เป๊ะๆก่อนนะ ทีนี้เนี่ยเราอยากได้ wave ที่มันเล็กลงไปกว่าสีส้มใช่ไหม อ่ะ ถ้าเราไปดูนะ ในส่วนของ wave ที่สเกลเล็กลงมาอีกเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ sub wave นะ sub wave ใช้เวลาหลายเดือนนะ จาก ศูนย์ถึงห้า อ่ะ เราดูดิ มันหลายเดือนไหมนะ จากมีนา สองพันยี่สิบ ถึงพฤษภา สองพันยี่สิบเอ็ด ก็หลายเดือนนะครับ เออ ใช้เวลาประมาณ สิบสี่ เดือนนะ ก็เป็นในส่วนของ wave ที่ย่อยลงมากว่านี้ได้เนาะ เออ แล้วก็ตีไว้ลวกๆแบบนี้เนาะ เราก็ได้ในส่วนของ wave ย่อยลงมากว่านี้แล้วนะ เห็นไหม อ่ะ จัดทิศจัดทางหน่อยเนาะ ทีนี้เนี่ย เมื่อผมจัดกราฟเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ได้สเกลในส่วนของ sub wave มานะ ทีนี้เนี่ย อยากได้เล็กลงไปใช่ไหม อ่ะ เราก็ดูแล้วประมาณนะ Minute Wave ใช้เวลาหลายสัปดาห์นะครับ เราก็ไปดูว่ามันตรงกับเงื่อนไขไหมว่าหลายสัปดาห์หรือเปล่านะ ดูอย่างนี้เนาะข้ามมาหลายเดือนเลยเนาะก็ตีไว้ประมาณ แปด สัปดาห์ เก้า สัปดาห์ได้ ก็ถือว่าหลายสัปดาห์นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเป็น Minute Wave ได้นะ อ่ะเราก็ตีเลยลวกๆเนาะเหมือนเดิม ทีนี้เราก็ได้ในส่วนของ Minute Wave มาแล้วนะ ทีนี้เนี่ยเราอยากได้ Scale Wave ที่เล็กลงไปกว่านี้อีกล่ะ อ่ะเราก็ไปดูนะ ถัดจาก Minute Wave ใช่ไหม ก็จะเป็นในส่วนของ Sub Wave นะ Sub Wave ใช้เวลาหลายวันนะ เราก็ไปดูว่าหลายวันไหมนะ เออ เราก็ดูมาเนี่ย เอาจาก สี่ขึ้น ห้า นี้ก็ได้นะ ดูมาปุ๊บ ยี่สิบสี่ วันก็หลายวันอยู่นะครับ ดังนั้นก็เป็นในส่วนของ Sub Minute Wave ได้นะ แล้วก็ตีเลย ผมก็ได้ในส่วนของ Sub Minute Wave ลงมาแล้วนะ ทีนี้เนี่ยเก็บความรู้เล็กๆนะครับ เล็กกว่า Sub Minute Wave เนี่ยมีด้วยกันอีก สาม Circle นะครับ ก็จะมี Micro Sub Micro นะครับ แล้วก็ Minus นะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยก็แบ่งได้เลยนะ ตาม Time Frame ที่ย่อยลงไปกว่า Time Frame Day นะครับ Micro ก็จะใช้พวกโซนชั่วโมงนะในการดูนะครับ เออ แล้วก็ในส่วนของ Sub Micro นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโซน สิบห้า นาทีถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Minus เนี่ยก็จะ ห้า นาทีลงไปจนถึงหลักวินาทีเลยนะ เออ ถ้าใครเปิดได้เนาะ ก็จะเหลืออีก สาม Circle นะ ซึ่งตรงนั้นมันเล็กมากๆเนาะ ก็เลยไม่อยากให้โฟกัสกันนะ ในส่วนของ Circle ที่มันเล็กไปกว่านี้เนาะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของชื่อแล้วก็ระยะเวลานะ สัญลักษณ์แล้วก็วิธีเอาไปใช้งานจริงนะครับ ไม่รู้ว่าผมสอนได้ดีไหมนะ เข้าใจกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนบ้างนะ เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์แรกเลยนะที่ผมลองสอนในส่วนของ Elliott Wave ดูนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันบ้างไหมนะ เข้าใจไม่เข้าใจก็อยากให้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จบแล้วนะครับในส่วนของห้องเรียนแมวมองนะ วันนี้ก็ได้สอนในส่วนของ Cycle Wave ไปนะ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ